สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้ตาทองเฮ็ดหยังตาทอง
ครับพี่น้อง
อาปลูกผัก เออมื้อนี้ตาทองสิปลูกผักเด้อจ้าเด้อเฮ็ดสวนเด้อจ้าเด้อปลูกผักกินผักอยากอยู่นี่เลยจ้า มื้อนี้ก็หนาวเด้อจ้า ขนาดสองโมงแล้วได้ยังแดดว่าท่านออกอยู่จ้าหนาวลมว่อยๆเลยเลยจ้ามื้อนี้ ตาทองสิปลูกผักมื้อนี้ แต่ต้นนี้ตาทอง ต้นนี้ตาทองหว่านแล้วเด้อจ้านี่ตาทองหว่านแล้วมีผักซี ผักซีก็ผักหยังน้ำแน่เท้า
จีน
ซีจีน
จีลาว
ซีลาว
บัวบัวเนี่ยคันนา
คะน้า
พักอย่างหวานลงที
<laughs> กวางตุ้ง
ตุ้งไม่มี
ตีนี่เด้อจ้าเด้อน้ำยาวๆนี่เด้อจ้าเด้อ
พักอันนั้น
คืนชาย
ขึ้นชาย
เอ้ตองโอเด้อจ้า
ผักตั้งโอ
จ้า ตาทองตัวนี้จะปลูกผักหยังนี่โหดนี่
ตัวนี้ปลูกหอมแดงพี่น้อง
หอมแดงสิ <laughs> ยามหนาวก็ปลูกยามหนาวก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนจังซี่แหละจ้า ลงไปตักน้ำในสระจังซี่แหละจ้า บ่มีได้น้ำเด้อจ้าเด้อ สระยายป้อน ข้างเฮือนนี่แหละจ้าขอเพิ่นปลูกกินปลูกยาไก่เฮือนไก่ซ่านเด้อจ้าเด้อ คันบ่ปลูกก็บ่ได้กินก็จะซื้อแต่เขาเนาะจ้า คิดพอเพียงเด้อจ้าปลูกปลูกพอได้กินได้อยากดีกว่าซื้อเขาเด้อจ้าอ้อมไว้จังซี่แหละจ้านี่ อ้อมไว้จังซี่จังจังไก่สิบ่เข้ามาเด้อจ้า ไก่น้องสาวก็หลายหลายมันเข้ามาเคลียร์ โหดแล้วก็สิปลูกดิบัดนี้ ต้องปลูกแล้วเด้อจ้า ปลูกผักหยังละเท้า
หอมแดงพี่น้อง
หอมแดงเด้อจ้า หอมแดงว่าท่านปลูกจ้าหนาวหนาวหนาวเด้อจ้ามื้อนี้
เย็นซ้ำ
เย็น
ซ้ำ
จ้าขนาด สิสามสามโมงเนาะเฒ่ายังหนาวอยู่ จ้า เอาบานี้ปลูกเด้อเลยเด้อจ้าเดี๋ยวยายก็สิปลูกคือกัน อืม เอาไปพุ่นเฒ่า
เดี๋ยวก่อนมันหอดทีเดี๋ยวมัน บกโคงอยู่
เอาไปพุ่น
เอ้ยเนาะ บอกว่าสิยับเองยับเองบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเร็วให้แกนำเนาะพี่น้อง อุ้ย
สวัสดีจ้า ยายจะมาปลูกซอยตาทองเด้อ ให้เฒ่าไถคือไดล่ะเท้า ปลูกใส่งามงามเลยแหละ ผักซี่นี่โห้ยหิมหิมนี่ก็ได้เลยเจ้า
สีเหลืองมันพ่อหน้า
โอ้ย พวกเขาไปทำมาหากินจ้าเนาะ โอ้โหทางก็จังสี่เลยจ้า หนูหูก็ขอโทษขออภัย เออปลูกซอยตะทอง ปลูกงามงามงาม ติ้งติ้งติ้ง ปลูกงาม แล้ว
หัว
ปลูกซอยกัน ตัวนี้หน่อยไว้เถอะอัน ปลูกบ่เป็นแถวดอกจ้าปลูกงามๆไปเลยอุ้ยเจ้าคนปลูก จำเจเดตัวนี้ ตีมันเสียดอก หนอน มาเจ้า มา เต็มถะนานบ่น้อนี่ เต็มก็หามาเถอะ ตาทองมาให้ยายปลูกเด้อ ยายปลูก <laughs> ตาทองปลูกเอง <laughs> หอมแดงยังหอมแดง เด้อจ้าเด้อ ยังหอมแดง ปลูกซอยตาทองอีกก่อน ยายทองปลูกยากแล้วปลูกซอยอีกก่อนไอ้เรื่องไหนล่ะเท้า เอามามันปลูกมาเลยสิ <laughs> เอามาเบิ่งสายหน่อย เขาปลูกใส่สองใส่สามไม่เขาปลูกใส่สองใส่สามเลย
อย่าไปติดป้ายเด้อ ออกนอแล้วได้นี่
เออปลูกใส่สองใส่สามเลยเขา
บ่ใส่สามใส่สี่ดอก
ปลูกใส่สองเลย ปลูกกัน
ใส่สองใส่สามมันได้มันก็หยุด
นะเขาปลูก ย่านี่คน
เห็นบ่ติดนี่
เออ
กูว่ากูบ่ติด ดึงมาเพิ่นมาติด
ปลูกช่วยกันนานบักเหงาเลย ให้งามๆเด้อให้พี่น้องมาเอาไปกิน
ปลูกมาก็บ่แม่นดึง
ไอ้นี่ปลูกคนปลูกนานเดียวคนนี้คนปลูกมังเดียว ปิดก่อน ปลูกเด้อจ้าเอาเพื่องปลูกจังซี่เลยจ้าปลูกแล้วก็เอาเพื่องปลูก จ้า ยังยังหอมแดงบ่ทันได้ปลูกจ้า ตัวนี้ปลูกหอม บัวผักบัวเลยก่อน ต้นหอมนั่นแหละจ้า
เขาเอิ้นหอมแบงเหรอ
เขาเอิ้นหอมแบง
โอ้ยเนาะ
ยายก็ว่าผิดว่าถือยายก็บ่ฮู้เนาะ ยายว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อยายบ่ฮู้ จังไดกะ เป็นกำลังใจให้ยายแน่ <laughs> จ้า เหงาเหงาลูกสาวไปกรุงเทพก็ลูกเขย
บ่เหงาดอกพี่น้อง
<laughs> ซึมเดียว <laughs> ตาทองตาทองบ่เหงาดอกเด้อจ้าตาทองซึม
บ่มีคนตลก
<laughs> ก็บ่ไปก็บ่ได้กินได้อย่างเนาะจ้าก็ทำมาหากินจังซี่แหละเท้า ซอยกันทำมาหากินไปจันตัว คันบ่ไปก็บ่ได้ส่งมาให้แม่กิน บัดนี้ไปก็จักมีงานบ่มีงานก็บ่อันนี้เลย บ่โทรมาหาแม่เลย <laughs> ไปละมวนไปเลย ตาทองสิปลูกอีแล้วเด้อจ้าหนานหนึ่งหนานนี่ปลูกแล้ว เด้อจ้า ตัวนี้ตาทองสิเอาผุดมาใส่หนานหนึ่งอีก ปลูกได้สองหนานแล้วเด้อจ้าเด้อ เป็นหยัง <laughs> ตาทองมาเอาพุ่นเสียไปใส่ปลูกผักหอมแดงด้วยจ้านี่ตาทองแบกปุ๋ยมาแล้วด้วยจ้าแล้วก็มาสะใส่ในหนานด้วยจ้าเด้อหนักบ่เท้า
หนัก
เออ <laughs> มื้อนี้ก็สิปลูกผักแหละมื้อนี้ยังบ่ได้ทันได้ไปทำมาหากินอยู่ปลูกผักแล้วก่อนเด้อจ้าเด้อจะสิไปหาหยังหรอกมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งปลูกผักก่อนปลูกอีกสองนานยงยงยง
หนักอยู่พี่น้อง ไอ้ผักบุ้งมันสิออกก่อนหมู่น่ะ
ให้เจ้าวาดผักบุ้งอยู่นะ
นี่เด้
<laughs> ออกว่ามันสิได้แซ่บ
ออกแซวอยู่
มันจะได้กินไหมล่ะ
วงออกแซวอยู่ผักสิออกขั้นบ่ท่าน
ผักบุ้งนะผักบุ้งโตเจ้าก้นเจ้าบ่ได้เอาออกติจ้า
คนเอาออกกับผู้ที่สามมือ
<laughs>
เก็บกินน้ำหนานี่ก็ได้ดอกพี่น้องผักบุ้ง
ผักบุ้งนะบ่ต้องวาดนะ
บ่ต้องหวาน
<laughs> พรวนดินเราเสียให้หมดเราปลูกข้าวโพดสาลีป่านเช้านี้จงโรยลา <laughs>
หัวดีครับพี่น้อง
ปลูกให้มันงามๆปลูกให้งามๆเด้อเท้าอืมสิงามบ่น้อตาทองปลูกบ่ให้ยายปลูกนำนี่
งามบ่งามก็ถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเป็นจังได
<laughs> ถ้ารุ่นเบิ่งว่าติ
รุ่นเบิ่ง
จะได้กินได้อยากบ่ท้องมันอยู่แล้วขี้ข้านว่าแน่ <laughs> ตาทองขี้ข้านนี่ลีเด้อจ้าเด้อแต่เป็นบ่าวแต่เป็นบ่าวนอนแต่เว้นยามดำหน้าผ่าตะโวดแต่กี้สมัยแต่กี้ผ่าตะโวดเด้อจ้าเด้ออืมป้านนั่นก็มีคนมัก <laughs> จะได้เท้า <laughs> ขี้ข้านฮัก
นอนแต่นอนขี้ข้านปะนักกันใจเลยก็แต่มัก
<laughs> โอ้ยก็มักตัวเนาะอืมขาดคู่มากกับจะสี่เลยเท้า <laughs> ขี้ข้านก็ยายก็มักคือเก่าน่ะเลยเนาะพี่น้องบันไดยายเราอุ้ยเห็ดมันอีหลีส่วนชุยางเด้อจ้าเด้อตาทองนี่มันแห้งหากินก็เก่ง <laughs> มีแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง เจ้าก็ลองในตีละเท้า
โอ้ยคนจนลองว่าเพ่นพี่น้อง ว่าน่ะ ถึงไปถือย่ายก็เป็นไงเนี่ย ว่าคอนพาดเมียกับพวกเนี้ย
เอาฝุ่นไปใส่ละด้วยจ้า เอาฝุ่นใส่แล้ว ตาท่องน้ำที่สองอีกตาท่องนี่เด้อจ้านี่ก็สิปลูก ตัวนี้ปลูกหอมแดงเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวตาท่องก็สิหดก็สิปลูกบัดนี้ เด้อจ้า น้ำที่สามนี่สิปลูกหยังละเท่าน้ำที่สามอันนี้ สีน้ำมืดๆเด้อจ้าเด้อตัวนี้ปลูกหอมแดงก่อน สิปลูกหอมแดงเด้อจ้า ปลูกแล้วจะจะได้ไปทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาตนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน เด้อเท่า <laughs> ปลูกแล้วก็จีไปเรื่อยเรื่อยหากิน ให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะจะหาหยังมือนี้ เนาะพี่น้องเอ้ย หอมแดงเลยจ้านี่ปลูกหอมแดง ตาทองเป็นคนตาทองเป็นคนโหด ยายก็สิเป็นคนปลูก ซอยกัน หนึ่ง คืบหนึ่ง สองคืบ สี่ ปลูกซอยกันให้มันแล้ว นี่จ้า เอาหัวใหญ่ๆ ปลูกปลูกจกจก ตัวกันนะเท้า
อ่า
งามงาม
งาม งามพูดดอก มีแต่คนงามๆปลูก
คือดำหน้าเนาะ
โอ้ ดำเร็วเนาะ ข้างละสองแถวทอน ไหนสีดำบ่เร็ว
จังสี่แหละ ยามหนาวก็เฮ็ดสวนกันกินจังซี่แหละจ้าปลูกผักกิน ผักอยาก ดิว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  ดิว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 งาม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  สิแล้วละที่เท้า แล้วแล้ว ปลูกแล้วละที่เท้าแล้วแล้ว อย่ามาปลูกมา มาเรื่อยๆ คันชอบคลิปยายคลิปนี้คลิปปลูกผัก ให้กำลังใจยายแน่เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา สวัสดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปมาหากินหาอยาก
โอ้
<laughs> เป็นหยังเขา